สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างนะครับเทียบชนสองสูตรแม่นๆนะครับสถิติก็เข้าดีนะครับผมยี่สิบสองงวดติดแล้วนะครับเป็นสูตรเก่าที่ลงให้ในงวดที่ผ่านมานะครับลงให้ตั้งแต่งวดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ สูตรนี้ถือว่าแม่นมากนะครับผมแม่นมาก ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสามห้าสูตรที่สองได้เก้าศูนย์หนึ่ง ชนที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับสูตรนี้เนี่ยผมก็ลืมมองไปนะว่ามันชนหนึ่งตอนแรกๆก็บอกอยู่นะว่ามันชนหนึ่งนะครับแต่พอมาช่วงท้ายลงสูตรเยอะไปหน่อยก็ไม่ได้มามองดูสูตรนี้เลยผลปรากฏว่าเข้านะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณสูตรนี้เอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับว่าในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับว่ามันจะได้เลขอะไรจะชนตัวไหนนะครับวันนี้ก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกนะผมตกหนักนะครับอันนี้ก็เพิ่งจะเบาๆลงบ้างนะแต่ยังไม่หยุดนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับสูตรไหนที่ยังเข้าดีนะครับก็คำนวณต่อแต่ถ้าสูตรไหนหลุดไปเดี๋ยวผมค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ สูตรนี้เนี่ยเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกสี่สองย้อนไปก็ตั้งแต่งวดแรกนะครับจนถึงงวดล่าสุด ยี่สิบสองงวดติดแล้วนะครับนี่สถิติดีมากเลยนะครับ นี่ลงให้ดูนะครับนี่เข้ามาตลอด นี่นะครับ ถ้าทั้งสองสูตรคำนวณแล้วถ้าตัวเลข มันไม่ชนกันหมายถึงว่าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองตัวเลขไม่เหมือนกันก็จับคู่กันได้เลยนะครับจะมาหลักสิบกับหลักหน่วยอยู่แล้วแต่ถ้าตัวเลข มันชนกันตัวเดียวนะครับ เราก็อาจจะได้ ตัวเด่น ไม่หลักสิบก็หลักหน่วยอย่างนี้งวดนี้ชนกันที่เลขหนึ่ง หนึ่งมาสิบล่างนะครับย้อนมาดูวิธีการคำนวณ ทั้งสองสูตรกันเลยนะครับเผื่อบางท่าน ยังไม่ทราบนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสอง สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่าเดี๋ยวมาดูงวดใหม่กันเลยนะครับ งวดใหม่นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ สูตรที่หนึ่งเอาหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลขสองบวกกันสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหลัก หน่วยหน้าครั้งที่สองเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่ง สูตรบวกเลขสามคงที่ บวกเลขสามคงที่นะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับ บวกอีกสาม ยี่สิบห้า ได้เลขห้า สูตรนี้มันบวกทีละสองนะครับ นี่นะครับ บวกทีละสอง ห้าก็เป็นหกเจ็ด เจ็ดก็เป็นแปดเก้า แปดเก้านะครับ ได้เลขเก้า ห้าเจ็ดเก้านะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้ห้า ได้เจ็ด ได้เก้า ถ้าเราดูเพียงแค่สูตรเดียวเราจะไม่ทราบเลยนะว่า ตัวเลขไหนจะมานะครับ เพราะว่ามีสามตัวบางครั้งอาจจะเลือกไม่ถูกก็ได้ มาดูต้องมาดูสูตรที่สองตัดสินนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเลขสอง บวกหลักพันเลขสอง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองเลขสอง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสี่ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่ง ตัวสุดท้ายบวกเลขห้า บวกเลขห้า คงที่ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม สิบสามนะครับ บวกห้าได้สิบแปด ได้สิบแปด สูตรนี้บวกทีละหนึ่งนะครับ สูตรที่สองเห็นไหมครับ บวกทีละหนึ่งนะครับ บวกทีละหนึ่ง แปด ตัวแรก ก็นับ นับต่อไปเลยนะ แปด เก้า ศูนย์ ได้แปด เก้า ศูนย์นะครับ แปด เก้า ศูนย์ อ่า ตัวเลขเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า มันชนที่เลขอะไรนะครับ มันชนที่เลขเก้านะครับผม นี่ชนที่เลขเก้า ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเลขเก้า ยกให้เป็นเลขเด่นนะครับ สองตัวล่างนะครับ เด่นเก้า เด่นเก้านะครับ แต่ จะมาหลักไหนตอบไม่ได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะมาจับคู่กับเก้าต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ อันนี้คือตัวเลขในงวดวันที่สิบ สิบหกทับเจ็ดทับหกหกนะครับ รอดูนะครับ เลขเก้าเป็นเลขเด่นนะครับ ส่วนสูตรอื่นเดี๋ยวผมจะ ทยอยลงให้อีกทีนะครับ เอาสูตรนี้ไปก่อนแล้วกัน เลขท้ายสองตัวล่างยึดไว้ก่อนว่ามีเลขเก้าแล้วกันนะครับผม จะเป็นเก้าอะไรแค่นั้นเองนะครับ แค่รู้ตัวเดียวนี้ก็ ก็ดีแล้วนะครับ อีกตัวก็ไม่น่าจะยากนะครับผม ถ้ามันมาจริงนะครับ ยังไงงวดหน้านี้เราต้องถูกแน่นอนนะครับ ถ้างวดหน้านี้มานี่ ยังไงมันต้องโดนตัวหนึ่งนะครับ เก้านี่ไม่รู้จะอยู่หลักไหนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเทียบหลักสิบหลักหน่วย เพราะว่าสูตรที่เข้าในงวดนี้ก็มีหลายสูตรอยู่ เดี๋ยวผมจะไปเทียบให้ดูนะครับ มันก็คงจะอยู่ในประมาณ เก้าสิบนะครับ เก้าหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาตัดออกนะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด และตัวสุดท้าย เก้าเก้า สิบตัวนี้จะเป็นตัวไหนนะครับ นี่ผมให้เด่นเก้าไว้ก่อน พอเลขเก้ามันก็มาบ่อยนะครับ เลขเก้าก็มาบ่อย งวดนี้ไม่แน่อาจจะถึงคิวเลขท้ายสองตัวล่างมาอีกเนาะ นี่เก้านี่มาบ่อยมากนะเก้านะครับ มีเว้นไปสองงวดไหมออกเบิ้ลเก้าเก้าแล้วก็เว้นไปไม่มีไม่มีเก้าไม่มีเก้าแล้วก็มาออกเก้าอีกนะครับ งวดนี้เว้นหนึ่งงวดสองงวดงวดนี้ไม่แน่นะครับ อาจจะเลขเก้าโผล่มาอีกนะครับ แต่จะมาหลักไหนเดี๋ยวต้องค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทางสูตรคำนวณนะครับ ก็มีหลายสูตรนะครับสูตรที่เข้า ก็คำนวณต่อนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ